นี่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกค่ะทุกคนนะคะ ว้าว นี่ ของอะไรเนี่ย โอ้โห เพชรนิลจินดาทั้งนั้นเลยพ่อนิ่ม พุ่น นี่นะคะ ป๊าด ต่างหูนะคะเนี่ย โอ้โห เพชรนิลจินดามีต่างหูด้วย สวยๆเลย อันนี้คู่นี้นะคะ คู่ใส่ทั้งปีเลยล่ะ ขวด นี่นะคะ เพชรนิลจินดาคู่ที่หนึ่ง ยังมีอีก โอ้ คู่ที่สองนะคะ นี่ โอ้โห หาทางแกะก่อน ต่างหู ต่างหู อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ FC อันนี้ม่วง ส่วนอันนี้เป็นสีออกจะเพชรนะคะ เพชร สอง โอ้โห มีสามอีกนะคะ นี่ สาม เพชรนิลจินดา สาม แล้วก็สี่ อันนี้ด้วยค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะทุกคน โอ้ เป็นเม็ดเล็กๆ สวยมากเลย ว้าว นี่ไง ออกจะเป็นโทน โอ้ หลายสีนะคะ นี่ โอ้ งาม เตะก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเหน็บซะก่อน โอ้โห สวยๆ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปลุ้นนะคะ อีกเต็มกล่องเลยค่ะ อ่ะ อันดับแรกเราตัดก่อน ปึ๊บ กล่องพัสดุนี้มาจากเชียงใหม่นะคะ มาลุ้นกันเลยจ้า อ่ะ เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวถอยๆ มาก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่เห็นกัน อ่ะ โอเค ได้แล้วจ้า แกะยังไงเนี่ย โอ้โห มันก็ติดแน่นมากเลยเนาะ ติดแน่นจริงๆ มันจะส่งไปรษณีย์ไหม แกะก่อน นี่ ข้างๆอีกนะคะทุกคน แน่นมาก โอเคได้แล้ว แทนแทนแทน โอ้โห ทุกคนดู ว้าว พ่อนิ่ม มันคืออะไรจ๊ะเนี่ยมาดูมาดูมาดู แทนแทนแทน
แคบหมู
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
ลำไยอบแห้ง อ๋อลำไยสีชมพู อบแห้ง ชิมได้เลยนะเขาบอกว่ากินได้เลยแล้วก็เห็นพี่ซีบอกว่ากินได้เลยแล้วก็เอาไปต้มเนาะ ต้มนะคะทุกคน
ต้มนะครับ
ต้มมั้งกิน
ของฝากจากเชียงใหม่
เอาชิมดูสิชิมทุกคน
แกะยาก
นี่เด็กกันไกลมีคนที่ชิมเบิ่งหวานบ่
สองถุงบ่
จังหน่อยจังหน่อยตัดมาชิม อุ้ย ตุ๊กแกตุ๊กแก
ผล
ถ้าเรากินแล้วก็ถ้างั้นก็ซีนไว้อีกก็ได้เนาะเรามีถุงซีนอยู่ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะอ่ะนี่พ่อนิ่ม หวานมากเลยอ่ะ พ่อนิ่มชิมยัง หวานจังเลยค่ะ
อืม
อร่อยมาก
ครับ
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีก นี่นะคะทุกคนมาลุ้นกันต่ออันนี้คืออะไรนี่ แม่สีนวลแคบหมูปรุงรสคัดพิเศษอันนี้ยังไม่ทอดนะคะ ถ้าเราต้องการกินกับส้มตำวันไหนแล้วก็ไปทอดนะคะร้อนๆกันเลย ขอบคุณนะคะพี่สีขอบคุณค่ะยังมีอีก
ผู้หลายถุง
อู้เยอะมากเลยนะนี่ หนุ่มๆก็สบายเลยแล้วนี่เนาะโอ้โห ป๊อด3ถุงใหญ่บิ๊กๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหนะคะ แคบหมูยังอีก4ถุงนะคะ ว้าว
สี่ปัญหาคุณบอก
4-5 ถุง นี่ค่ะ FC เดี๋ยวเรายกลงก่อน ว้าว นี่นะคะ อุ้ยยังมีอีกนะนี่ โอ้โหเยอะมากค่ะ เดี๋ยววันหลังจะทอดให้ดูนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหม นับเลยแล้วก็ลำไยด้วยนะคะ
ข้าวถุง หมดแล้วบอก
มีลำไยย่าง
มีหนังปออีกแล้วบอก
อะไรคะนี่
หนังปอ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่านสิ อ่านดูเขาอ่าน เขาทำยังไงกินนี่
หนังฮอดิบ
รีบบนนี่นะ แล้วเอาไปทอดก่อนใช่ไหม
หนังปลอม แคบไขมันทอดเหรอ
เดี๋ยวเขาดูก่อน นี่ค่ะ FC นี่ เขาเรียกว่าเบิ่งหนังฮ้อเจียงใหม่หนังฮ้อดิบ น้ำ หนังหมัก หนังปอง แคบไข่ น้ำหนักถุงโอ้น้ำหนังบ่ ทุกชนิด เขาว่าน้ำหนังอะไรทุกชนิด
ต้องถามว่ากินแบบไหนอีก
ต้องเอาไปทอดก่อนใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวเราต้องดู
น่าจะทอด
น่าจะทอดโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ อุ้ยกินก่อน ลำไยนะคะทุกคนมาค่ะ
ก็บอก มันเป็นอะไรลูกอะไร
กินลำไยก่อน หวานมากลำไยชมพู จัมโบ้
ผู้แพงเดิน
แพงมาก
ผู้แซ่บ
อร่อย
ร้อนใน
มันกินเยอะนะ มันจะร้อนใน
เขาบอกแล้ว
พอกินกี่อันละ
บอกใคร
นะ
ห้านี่ พอ
เก็บไว้ก่อน แล้วก็ยังมีอะไรที่แกว นี่นะคะทุกคนยังไม่ทันหมดนะคะยังมีอีกเลยค่ะว้าว นี่ โอ้โหขนมนี่มาจากญี่ปุ่นแล้วนะคะนี่ขนม พันสาหร่ายนะคะป๊าด ยังมีอีกค่ะมีนี่นะคะโอ้โห นี่ เดี๋ยวจะชิมดูสิ ว้าว เต็มโต๊ะเลย แล้วยังมีนี่นะคะที่สำคัญ ว้าว พิเศษนะพ่อนิ่ม มาจากญี่ปุ่นนะเนี่ย ที่ขอดเกล็ดปลา โอ้โห ขอบคุณนะคะ พี่ศรีมากๆเลยค่ะ ส่งของมาให้เต็มลังใหญ่เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ